สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเนาะ
วันนี้พบกับแปมอีกแล้วนะคะ กับช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel นะ
กับเราสองคนวันนี้เหมือนเดิม
ใช่ วันนี้อย่างที่แปมบอกเมื่อคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าแปมจะมาลดโละล้างสต็อกนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นให้เนาะ
ครับสำหรับหัวลากUD
นิสสัน UD เท่านั้นนะคะนิสสัน UD เท่านั้นแต่ไม่รวมนิสสัน
ดูดีทั้งหมดกี่คันนะ
UD อะไรนะเควสเตอร์นะ
เควสเตอร์ ไม่เกี่ยว
ไม่รวมนะคะ
รอยโล
มีอยู่ประมาณ
กี่คันนะตัวนี้มีประมาณกี่คัน
อยู่เขาเขียวคันนึง อยู่นี่คันนึง เอ้ย หัวเหลืองอยู่นี่ แล้วก็ประมาณ 6-7 คันได้อะ
6-7 คันราคาไม่เกินล้าน
6-7 คันนะคะ ไม่ถึงล้านนะ
บางคันไม่ถึงครึ่งล้านอ่ะ500,000นะอ่ะ มาดูคันแรกกันเลยเนาะ
คันแรกเลยนะคะ คันนี้เลย นี่แบบให้ดูราคาตรงนี้ก่อน
นี่ดูราคาเดิมนะ800,000
800,000นะราคา
แต่ตอนนี้เหลือราคาเท่าไหร่
คันนี้ ถ้าคันเดียวนะ ถ้าซื้อหนึ่งต่อคันนะคะ ก็คือ550,000นะ550,000แต่ถ้าซื้อ2คัน เอาไปเลยค่ะ คันละ
500,000
ไม่ใช่ คู่ละ
1 ล้านโอ้คันละ500,000
1 ล้าน คันละ500,000แต่ถ้าซื้อแค่คันเดียว
550,000
550,000ถ้าซื้อ2คันเอาไปเลยลดไป
คันละ 500,000
ใช่
ก็สองคันก็เป็นล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งแต่ว่ารถคันนี้จะอยู่ที่ระยอง1คันนะคะ อยู่ที่เขาเขียว1 คันเนาะ
ตัวเขียว ใช่อย่างละคัน
อันนี้เป็นโปรจากพี่ทิพย์มานะคะ พี่ทิพย์บอกเลยว่าเหมาไปเลย2คันล้านหนึ่งเขาบอกอย่างนี้
ราคานี้คือเงินสด
เงินสดเท่านั้นนะเฉพาะนะคะ
เงินสดนะ
เฉพาะหัวเหลืองนะ
หัวเหลืองเงินสดเท่านั้น
นิสสัน UD หัวเหลือง ปีถามปี 40นะคะ ปี40ค่ะ
ปี40 320แรงตัวนี้UD
ใช่
หัวบิ๊กทัม
ใช่
เนี่ยของแท้ของแท้ครับคันนี้
ถ้าถามว่าแบบ
ช่วงล่าง 10น็อต
ถ้าถามว่าแปมเก็บอะไรให้มั่งนะ เดี๋ยวคันนี้แปมจะเป็นแบบพวกขัดสีหัวพ่นสีคะล้อเช็คไฟแอร์ฟิล์มธรรมดานี่แหละ
เนี่ยเราก็เก็บมาแล้วคันนี้
ว่ามันเก็บมาแล้ว
เนี่ย พวกสีมาแล้วก็เช็คไฟไอฟิล์มแค่นั้นเอง
ใช่
เนาะไม่มีอะไรเยอะรถอุ้ยใช้งานปกติ แอบดูสภาพก่อนแล้วกันนี่
คันนี้ถ้าคนที่ รู้จักบริษัททริปโก้ใช่ไหมพี่บอล
ใช่โอ้
เป็นรถทริปโก้เก่า
นี่
แต่ว่าก็สภาพถือว่าใช้ได้อยู่
ใช้ได้ครับใช้ได้เนี่ยสวยมากเลย
รถวิ่งงานอยู่
ยางอะไรเนี่ยยาง1,100นะยาง1,100เนี่ย
มิชลิ
โอ้ทุกเส้นมิชลินหมดเลย รถนี้เรามาประมาณสักกี่คันได้นะ
6ปะ
6 คันเนาะประมาณ6 คันเนี่ย เดี๋ยวเช็คไฟให้นะฮะเช็คแอร์พวกนี้
แต่อันนี้แบบไม่ได้เปลี่ยนให้นะ
ก็คือขาย
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนให้นะ ขายตามสภาพ
สภาพก็เช็คให้ ก็คือ วิ่งได้อะคือวิ่งได้เลย
วิ่งได้วิ่งทำงานได้นะคะ
แบตเตอรี่ก็คือหาสภาพดีให้นะ สภาพดีไม่ใช่ว่าแบบจะขับไป ไฟแดงแล้วก็ดับประมาณนี้ดับอยู่กลางไฟแดงไม่ใช่นะคือเราหาสภาพดีๆ
ค่ะ
คือใส่ให้ได้ขับได้นะ
ก็ เดี๋ยวให้พี่ปอนนะเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง คร่าวๆเนาะ ว่าเสียงมันเพราะพริ้งหรือเปล่า
ป่ะ กับราคา500,000 550,000ถ้าคันเดียว
550,000ต่อ1คันแต่ถ้าเอา 2คัน1
แต่ถ้า
ล้านบาทเท่านั้น
ใช่นะ
นะคะ
มา สตาร์ทหน่อยแล้วกันเดี๋ยวพ่วงแบตให้ อันนี้คือ แบตเตอรี่มากับรถนะครับก็คือ เราต้องพ่วงแบต โดยการใช้รถพลังงาน <laughs> รถ power bank <laughs> เดี๋ยวให้เซลแปมครับ สตาร์ทให้ นี่ครับดูไฟท่อเลย มีควันดำนิดหน่อยนะครับไม่มีควันขาวออกมาเลย สตาร์ทปุ๊บก็เร่งเลยครับนะนี่ดูควันครับ เครื่องโอเคเลยนะครับ โอเคเลย โอเคครับ
เดี๋ยวมาดูภายใน
มาเดี๋ยวพาไปดูภายในกันครับ นี่คือสตาร์ทแบบคร่าวๆแล้วกันนะ คร่าวๆเดี๋ยวพาไปดูแบบ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากดูตัวจริงนะลองมาดูได้ที่เต็นท์เช็คแชมป์แล้วกันเนาะ
เอ้ยปอนพาดูข้างในเลยค่ะ
มาดูภายในนี่ครับสีเดิม สีเดิมเราไม่ได้ทำมาครับคือ มากับรถเลย เนี่ยภายใน อึ๊บนี่ครับภายใน พอเราก็หุ้มมาใหม่แล้วนะครับนี่ครับ หุ้มมาใหม่แล้ว เก๊ะคอนโซลกลางอะไรพวกนี้มีครบเลยนะครับ มาดู นี่ครับ นี่ครับคอนโซลหน้ารถ นี่ครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับด้านในสวยมากครับ ถึงปีจะเก่านะครับแต่ว่าภายในครบนะ มานี่ครับสภาพสวยงามบริกซัม
ย้ำอีกครั้งนะคะนิสสัน UD ปี 40 นะคะ 320 แรงเนาะมีอยู่แค่ 2 คันเท่านั้นนะคะ ถ้าซื้อ 1 คันในราคา 550,000 บาท ถ้าซื้อ 2 คันนะคะ ลดไปเลยคันคู่นึงอ่ะ 1 ล้านบาทเท่านั้นเนาะ
1 ล้าน ลดไปเลย
ราคาตัดสดนะจ๊ะ
นะ
ไปเดี๋ยวแปมพาไปดูคันอื่น
ซื้อคันเดียวคือ แพงกว่า 50,000
ใช่
นะ ตรงนี้ก็ ติดจองไปเกือบหมดแล้วครับตัวนี้ โล่งแล้วตัวนี้หน้าโล่งเลย นี่หน้าโล่งเดี๋ยวเอามาเติม เพราะว่ารถมาอีกเยอะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มเลยตัวนี้ จัดเต็มเลย ช่วงนี้รถ ฮีโน่พวกซีรีส์5เข้ามาเยอะครับ จะเป็นพวก380
38แต่344ลูกค้าก็ถามหามาอยู่ แต่ก็จะมีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่แค่2คัน
มีเข้ามาเยอะตัวนี้ 324เรามีแค่เป็นซีรีส์นะ ตัวนี้36ก็มีพวกปี 59
วิกเตอร์มีหนึ่งคัน
โอ้ตัวนั้นสวยเหมือนกันเดี๋ยวล้างก่อนนะเดี๋ยวล้างก่อนเดี๋ยวรีวิวให้ชมกัน นะครับ นี่ครับ ช่องนี้ก็ เริ่มจะว่างกันแล้ว เดี๋ยวมีรถเริ่มมาเติมกันแล้วตอนนี้ ไม่ขาดสายแน่นอน นะครับ นี่ ไปดูอีก2คัน แล้วก็อีกด้านบนอีกคันหนึ่ง ด้านบนมีคันหนึ่ง
ตรงนี้สองแล้วตรงนู้นมีสองแล้วก็ตรงนู้นมีหนึ่ง
อ๋อ 2คัน มา เยอะเลยตัวนี้320กับ350นะครับ
คันแรกเนาะคันนี้เนาะริมนี้แล้วกัน
คันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
คันนี้ปี51นะคะ ดูสภาพโดยรวมปี 51คันนี้ตัดไปเลยนะ
นี่
แต่ว่าเป็นราคาแบบว่าตามสภาพนะคะ800,000เท่านั้นนะ 800,000ลูกค้าถ้าถามว่า
800,000 นี่
จัดไฟแนนซ์ได้ไหมก็คือจัดได้นะคะแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีได้เนาะหรือจะให้แบบที่ค่างวดให้ดูเลยก็ได้
ครับ
นะคะ
เอาแบบ ครั้งก่อนแบบเราคือ มาคิดกันแบบ
สดๆเลยละกัน
สดๆเลยแล้วกันเนาะ
แต่บอกราคาแบบ ขายตามสภาพไปเลยแล้วกันเนาะ
ราคานี้ไม่เกี่ยวกับ หางนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวหางดำนะ
ไม่รวมนะคะไม่รวมหางดำนะ
หางดำก็420,000นะครับขายสดนะ ราคานี้สายสด
ยังเหลืออยู่นะคะยังเหลืออยู่ประมาณ 3-4 หางที่นครปฐมก็ประมาณ5 หางได้เนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ไปที่นครปฐมได้นะคะ
ได้คันไหนอยู่ใกล้อยู่ไกล นะ ดูได้กันนะครับ
ถามว่าราคา800,000
นี่ครับ
บาทแปมเก็บอะไรให้มั่งเนาะ เช็คไฟแอร์ฟิล์มนะคะคือเช็คไฟแอร์ฟิล์มพ่นสีกระทะล้อแล้วก็พ่นตรงเนี้ยทัศงคัสซีแล้วแต่ลูกค้าอยากให้พ่น อันนี้แปมทำให้ได้นะ
ประมาณนี้ถ้ามัน
สภาพพร้อมก็พอใช้งานได้แหละ
พวกของเหลวอะไรก็แค่เช็คให้นะ
เช็คให้นะคะไม่ได้เปลี่ยนให้นะ
เช็คให้ ขาดแล้วก็เติมให้ นะ
ดูภายในดู
แต่แอร์นี่เราทำให้แน่นอนพวกไฟนี่ก็ติดนะ นี่ครับภายใน จกไฟฟ้าตัวนี้350นะตัวนี้ นี่ครับภายใน ประมาณนี้นะภายใน เดี๋ยวเก็บให้อีกที นะครับ นี่คือมาสภาพเดิมๆคือล้างอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ
คันต่อไปค่ะ คันนี้เลยคันนี้นี่อยู่ปีประมาณปี40เท่าไหร่47ได้นะ แต่ราคามันจะสูงกว่าคันนี้100,000 บาท ถามว่าทำไมถึงสูงถึงแพงกว่า ว่าคันนี้หนูเก็บงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ยาง เก็บงานมาทั้งคันแล้วเนี่ย
เก็บงานทั้งคันแล้วแล้วก็ยางใหม่10 เส้น
ยางใหม่ 10 เส้นเลย
เรียบร้อยทั้งภายนอกและภายใน
หน้าบิสโตนหลัง
เป็นอะไร
อะไรเนี่ย ดูไม่ชัดดีสโตนนะนี่ครับดีสโตน ตีสโตนข้างหลัง8เส้นเลยนะครับ โอ้ยสภาพใช้พร้อมใช้นะพูดง่ายเลย
คันนี้เป็นคันที่พร้อมใช้ที่สุดเลยนะ
นะพื้นหลังเหยียบ สวยครับสวยตัวนี้
ก็เก็บงานมาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะในราคา
320
900,000 บาทนะคะคันนี้
ครับ900,000 บาทนะ
มาดูภายในได้เลย
ตอนนั้นเราเปิดไว้เท่าไหร่980,000เนาะ
980,000 ลงมาเยอะอยู่นะ
นี่ครับสภาพ อันนี้ก็ไม่ได้สตาร์ทให้นะ เดี๋ยวถ้าท่านใดอยากฟังเสียงเครื่องนะลองมาดูเต็นท์นะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังกันนะครับ
ลองมาดูได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถนะโทรมาหาแปมก่อนก็ได้หรือ add ไลน์มาถามแปมก่อนก็ได้นะคะว่าคันนี้อยู่ไหมคันนี้อยู่ไหม
นี่เลยนะครับ
แคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์แบบนั้นเลย
ครับผมนี่คันนี้เราก็อาบน้ำมาแล้ว
ตอบช้านิดนึงแต่หนูก็ตอบนะจ๊ะ <laughs>
<laughs> นี่ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อ
มาดูคร่าวๆก่อนละกันนะครับนี่ สำหรับแฟนพันธุ์แท้ UD นะครับนิสสัน UD ตอนนี้มี320 350แล้ว
ใช่
มาดูข้างในอีก
มีสมุนเดินตามอยู่
มีเด็กมีแผนกต้อนรับเดินตาม 2K ยังไม่ไปนะครับ 2K
2K สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะ ลงราคาเหลืออยู่แค่ 550,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ลงไปอีก 30,000
ลงมาอีก ตามสภาพนะคะ
30,000 ราคานี้ตามสภาพมาครับ ถ่ายดู ด้านในอีกต่ออีก2คัน วันนี้โละ
สี่มีตรงนี้2ตรงนู้น1แล้วก็มีอยู่ในอู่1
อ๋อวันนี้โละเลยโละ UD นิสสัน UD ใช้ทนอึดเหมือนกันนะครับ UD นะ นี่ครับดูรถมาใหม่ พวกฟูโซ่36เนี่ยพวกนี้ยังเดี๋ยวรอล้างก่อนนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ชมกัน นี่ก็มาได้ประมาณ2วัน
นี่เดินอ้อมเต็นท์ประมาณวันละหลายหลายรอบนี่ ลดพลังงานเขาเรียกว่าไงนะลดน้ำหนักไปได้เยอะเหมือนกันนะ
ส่วนมากจะอ้วนขึ้นนะ เดินขนาดนี้ยังไม่อ้วนยังไม่ผอมมาเลย ฝ่ายขายนี่อ้วนขึ้นกันทุกคน
พี่คนเดียวหรือเปล่า
<laughs> นะครับนี่
มาค่ะ คันนี้เลยคันนี้
ลึกหน่อยคันนี้อยู่ข้างในลึกเลย
ลึกนิดนึงคันนี้เป็นรถปี39นะคะ
ปี 39
ปี 39เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกแบบ
UD เบรกข้ามเหมือนกัน
ดิทอมเหมือนกันรถนอกใช่ไหม
ตัวนี้ เราวางหัวนอกมาอันนี้หัวนอก นี้ก็อาบน้ำใหม่ทั้งหัวเลย นี่ครับ ช่วงล่าง10น็อต นะครับ คันนี้ก็เก็บงานมาแล้วนะครับนี่ ยาง
แบตค่ะ
1,100เหมือนกัน ยาง1,100เหมือนกันตัวนี้ นี่ครับจานลงจานล่างมีหมดเลย นะครับ นี่คันนี้ก็เช็คไฟมาหมดแล้วนะทั้งคันเลยครับ เช็คไฟมาหมดแล้วเหลือแค่เช็ค แอร์แห้งเดียว
ค่ะ
กับแบตเตอรี่นะครับ
คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่650,000 บาทนะคะ
650,000
ใช่ลูกค้าจะตัดสดก็ได้เนาะ แต่คันนี้ถ้าตัดสดอ่ะเดี๋ยวราคาเรามาคุยกันเพิ่มเติมได้นะเฉพาะคันนี้นะ
โอ้ราคานี้ เท่ากับฟูโซ่26นะ เนี่ยราคาเดิมครับ800,000นะครับตอนนี้ลงมาเหลือ650,000
คือช่วงนี้ลด โละล้างสต็อก แล้วก็คันนี้ค่ะ
สต็อกอยู่ดี โอ้คันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่คันนี้สวยครับ เนี่ย ราคาเดิมครับ
ราคาเดิมเลยคันนี้น่ะ
850,000
ราคาเดิมคันนี้ขายราคาเดิมนะคะ
320แรง
ใช่รถปี52
52ตัวนี้เป็นฟูลเบรกนะตัวนี้ เบรกลมแห้ง
พี่ปอนภายในเขาล้างทำความสะอาดยัง
ไม่แน่ใจตัวนี้
ลองเปิดดูได้ไหม
ได้ นี่ครับ คันนี้ก็เก็บงานมาแล้วนะ เก็บงานมาแล้วยางสวยด้วย ยางหลังนี่ยางใหม่นะ แต่ยางหน้านี่ยางเก่าสภาพดีครับนี่ครับบิสโตน ดูครับภายใน ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะ นี่ครับภายในยังสวยเลยนะ นี่ครับ สวยสวย320พื้นหลังมีหมดเลยพื้นเหยียบ
จึ๊บ
นะครับ
คนตัว
มาดูยาง ด้านหลังยางใหม่8เส้นนะครับโอตานินะครับ มีจงจานลงจานลาก นี่ครับสวยมากเลย320ก็มีหลายคันให้เลือกนะครับ มีหลายคันให้เลือกเลย ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ850,000
ตามป้ายเลยครับ
โอ้ตามป้ายเลยนะราคานี้850,000นะ มีหลากหลายราคาครับ อยู่ดี36หัวเหลือง ยังมีหนึ่งคันนะเนี่ยเหลืออีกหนึ่งคัน
คันนี้ก็ลงราคาแล้วเหลือค่าคันเดียวเท่านั้น 1,680,000 บาทนะจ๊ะ
โอ้ลงไปอีก100,000ลงไป100,000นะตัวนี้รถปี56
ใครที่กำลังหาอยู่มาได้เลยนะเหลือคันสุดท้ายแล้ว
มา หัวเหลืองเหลือง
วันนี้ก็มีลูกค้าโทรหาเหมือนกัน บอกรีบมาเลยพี่เดี๋ยวมันไปก่อน
<laughs> ชุดนี้เรามาครับประมาณสักเกือบ10คันนะ ป่ะโอ้เดินไปไม่ได้ครับทางนั้น แคบไป มาดูอีกคันหนึ่งครับเนี่ย ทางนี้มาตามสภาพเลย ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ นี่ครับ นี่ครับสภาพยังสวยเลยนะ นี่ครับ นี่ UD เรามีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มีเยอะเยอะเหมือนกัน ถ้าไม่รวมแคตเตอร์นะ
คือว่ายังไม่เรียงกันนะเรียงแบบ เรียงจอดกันนะ อันนี้คือยังไม่ล้างครับคันนี้ยังไม่ล้าง
อากาศอบอ้าวมากเลย
<laughs> นี่ก็ประมาณสักเกือบ6 โมงแล้วตอนนี้อากาศ
คันนี้นะคะคันนี้ขายอยู่
เดินไปเดินมาเหงื่อออกอะ
ปี52นะคันนี้ขายอยู่ที่ราคา 800,000 บาทนะคะตามสภาพเนาะ
800,000 บาท
ใช่ค่ะ
ยางใช้ได้เนี่ยยาง
800,000 ยางก็สภาพดีอยู่
หน้าคือเหมือนยางใหม่เลย เนี่ย
ไม่ใหม่ไม่ใหม่หรือใหม่
เหมือนยาง
ยางใหม่ยางใหม่
มันเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับยางหน้าเป็นสโตนนะ
เอาตามนี้แหละ
800,000 บาท
800,000 บาทนะจ๊ะ
มาดูภายในกันคันนี้ยังไม่ล้างนะ นี่ครับ สภาพอีกสวยเลย 800,000 บาทนะครับคันนี้ นี่
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถเนาะถ้าอยากมาดูรถเดี๋ยวแปมแนะนำอ่ะก็คือว่าให้โทรถามเซลล์ก่อนว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมนะคะ หรือไม่ก็ add ไลน์แปมเนาะเบอร์แปมก็เบอร์063นะคะ9291146 add ไลน์แล้วก็แคปหน้าจอทางที่ดูเฟซที่ดูใน YouTube อะค่ะ แล้วก็ส่งไลน์มาให้แปมได้เลยแล้วก็ถามแบบว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมเนาะ
นะครับ
เผื่อแปมจะได้แนะนำให้ถูกว่า มีนอกจากคันนี้จะมีคันอื่นได้ไหม
คือแบบว่า ลูกค้าอยากได้
ว่ารถอยู่นี่มันไปเร็วอ่ะ
<laughs> เราบอกไม่ได้ครับเพราะลูกค้า
คันนู้นนะคันนู้นคันสุดท้ายเลย
มาคันสุดท้ายคันนี้เก็บงาน คันนี้เพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับเนี่ย
เพิ่งเสร็จวันนี้ใช่ไหม
ใช่เพิ่งเก็บประกอบเพิ่งเสร็จแล้วครับคันนี้อาบน้ำใหม่ ทั้งคันเลย ตัวนี้ก็320นะครับ แค่เหลือแค่เช็คไฟนะครับตัวนี้
คันนี้ก็รถประมาณปี47นะคะ ปีประมาณปี47นะ ราคารถจะอยู่ที่อยู่ 800,000 บาทนะคะ
800,000โอ้
เก็บงานให้หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ยางก็เปลี่ยนใหม่แล้ว
ยางเปลี่ยนใหม่เดตันนะ
ยางหน้าก็
สวมล้อใหม่เราเลยเนี่ยเก็บคัสซีดำเลี่ยมหมดเลย พื้นหลังเนี่ยสร้างใหม่นะตัวนี้สร้างใหม่ นี่ครับด้านหลังอาบน้ำใหม่ทั้งคัน นะครับนี่ครับ พ่นหมวกใหม่หมดเลย คันนี้ ยังอยู่อู่สีอยู่เลยครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ ช่างกำลังประกอบนะครับ ก็จะเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็ได้น่าจะได้ออกไปจอดขายนะครับ ไปเช็คไฟนะครับ
ราคาเก่ามันตั้ง980,000
ราคาเก่าแค่980,000
ใช่นะ980,000
เนี่ยครับราคาเก่าเนี่ยปี47 980,000
ราคาใหม่ก็ 800,000 บาทนะคะ 800,000 ถ้วน
800,000 800,000ถ้วน
ราคาที่แปมแจ้งในคลิปนี้นะคะ เป็นราคาตัดแล้วเนาะ
ตัดคือ
ถามว่าลงได้อีกไหมนะคะ มาคุยกันเป็นเคสๆดีกว่า
มาคุยกันหน้าเต็นท์ดีกว่ามาลองดูรถก่อน
ใช่แต่อยากให้มาดูรถก่อนเนาะมาดูมาลองมาทำความรู้จักกับ เซลล์ด้วย แล้วก็มาดูรู้จักกับเต็นท์ด้วยนะคะว่า รถที่เนี่ยเราเยอะจริงๆนะ ลูกค้าบางคนมาแบบตกใจเหมือนกันนี่ทำไมรถเยอะจังเลยเลือกไม่ถูกนี่ก็มีนะ
เดินกันเพลินทั้งคืนทั้งวันอ่ะทั้งวัน
มีมาทั้งวันก็มีเหมือนกัน
ทั้งวันนะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปรวมของ นิสสัน UD เนาะ ก็มีทั้งหมดอยู่ประมาณเดียว1 2 3 4 5 6 7 7 8 คันนะคะ 7-8 คัน
รวม UD
รวมทั้งหมดเนาะ
นิสสัน UD UD กินดี
ใช่
ตัวนี้
<laughs>
ราคาไม่ถึงล้านประมาณนี้
ราคาไม่ถึงล้าน
ท่านใดสนใจก็ลองมาดูแล้วกัน
หรือถ้าใครมั่นใจว่ารถยังไงก็อยู่อ่ะ เข้า Google Map นะคะ พิมพ์ว่าบตกเช็คแชมป์มอเตอร์แล้วก็มาได้เลย
ใช่ไหม
ถ้ามั่นใจว่ารถยังอยู่เนาะ หรือไม่โทรมาหาพี่ทิพย์หรือแปมนะ เบอร์พี่ทิพย์ก็เป็นเบอร์ 0946291494 เบอร์แปมก็เบอร์ 063 นะคะ 9291146 เนาะ
สองเบอร์นี้เลยนะครับ
สองเบอร์เลยนะคะ
ท่านใดสนใจก็ลองมาดูกันหรือว่าแคปหน้าจอกันมาได้
โทร ใช่ แคปหน้าจอส่งไลน์หาแปมก็ได้นะคะ
มีประมาณนี้นะครับคลิปนี้
มีประมาณนี้
ที่เหลือก็เป็นเนี่ยนี่คือจอดรถ
รอออก
เราออกพรุ่งนี้ครับสองคันเลย เนี่ยเป็นดูทูแล้วก็ FG ครับ240 Victor นะครับ
ค่ะ
นี่มาพาไปดูด้านหน้าก่อนแล้วกัน ก่อนจบคลิปนะ นี่พรุ่งนี้ ออกสองคู่นี้
พามาฟังเพลงเพราะๆนะคะ
<laughs> นี่ครับสองคู่นี้เลย เห็นลูกค้าบอกว่าวิ่งสายแม่สอด
แม่สอดตาก
วิ่งผักนะ
แม่สอดตาก
ใช่ไหมประมาณนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ